ใต้ผืนน้ำสีคราม ยังมีโลกอีกใบที่ซ่อนอยู่ โลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความอันตราย ที่ซึ่งนักดำน้ำกล้าหาญต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตโบราณ ป่าใต้ทะเลอันลึกลับ และสถานการณ์ที่เสี่ยงชีวิต วันนี้เราจะพาไปสำรวจ สิบ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดที่นักดำน้ำเคยพบเจอ ตั้งแต่ซากเรือโบราณที่จมอยู่นานนับศตวรรษ สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่ดูเหมือนหลุดมาจากยุคดึกดำบรรพ์ไปจนถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ท้าทายทุกความคาดหมาย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ สิบ ก้อนเนื้อกินเนื้อสุดน่ารัก ลึกลงไปใต้ผืนน้ำแห่งบาหลี นักดำน้ำเอเมริก เบนฮัลลาซาได้บันทึกภาพสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่ดูราวกับมาจากต่างดาว มันคือนูดิบรัน หอยทะเลที่มีลักษณะคล้ายก้อนวุ้นใสสีเขียวอมเหลือง ด้วยร่างกายยาวและหัวที่พองคล้ายลูกโป่ง แต่อย่าหลงกลความน่ารักของมัน เพราะสัตว์ชนิดนี้คือนักล่าที่แสนฉลาด นูดิบรันช์ชนิดนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าเมลิเบวิริดิส ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบได้ทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ภาพบันทึกของเอเมริกพิเศษ คือมันจับภาพพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่แทบไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนได้ ด้วยสายตาที่ไม่ดีนัก นูดิบรันช์จึงพัฒนาเทคนิคการล่าที่น่าทึ่ง มันใช้ส่วนหัวของมันเป็นตะข่ายดักเหยื่อ โดยโยนส่วนหัวที่พองออกคลุมพื้นทะเลอย่างกว้างขวาง ตาข่ายของส่วนหัวมีแถวของเซ็นเซอร์ที่ไวต่อการสัมผัส เมื่อตรวจจับปูหรือหอยขนาดเล็กได้ หัวของมันจะพับเข้าหากันทันทีเพื่อจับเหยื่อไว้ในพริบตา ราวกับกับดักที่มีชีวิต ภาพที่อเมริกบันทึกได้นี้ ไม่เพียงแต่สวยงามน่าประทับใจ แต่ยังเผยเห็นถึงกลไกการอยู่รอดอันน่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล แม้จะดูน่ารักและไร้พิษภัย แต่นูดิแบรนช์ก็เป็นนักล่าที่น่าเกรงขามในโลกใต้น้ำ อันดับที่ เก้า แมงกระพรุนขนาดเท่ามนุษย์ ที่ชายฝั่งคอร์นวอลล์สหราชอาณาจักร นักชีววิทยาลิซี่เดลี่ และช่างภาพใต้น้ำแดนแอบบัตกำลังดำน้ำสำรวจทะเลอย่างปกติ แต่แล้วพวกเขาก็ต้องตะลึงเมื่อเห็นร่างยักษ์สีขาวขุ่นลอยผ่านความมืดเข้ามา มันคือแมงกะพรุนยักษ์ชนิดหายากที่มีขนาดเท่ามนุษย์ สิ่งมีชีวิตประหลาดนี้มีชื่อว่า แมงกระพรุนถังเบียร์ หรือที่เรียกว่า แมงกระพรุนฝาถังขยะ ด้วยชื่อวิทยาศาสตร์ไรโซสโตมาพูโม รูปร่างและการว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ดูคล้ายฝาถังขยะจริงๆ พร้อมด้วยหนวดแปดเส้นที่มีพิษ แมงกระพรุนชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในน่านน้ำสหราชอาณาจักร แต่ส่วนใหญ่มักจะพบเห็นเมื่อมันถูกซัดขึ้นฝั่งแล้วเท่านั้น การที่ลิซซี่และแดนได้พบเจอแมงกระพรุนยักษ์นี้ในธรรมชาติ เห็นมันว่ายวนอยู่รอบตัว จึงเป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง พวกเขาได้บันทึกภาพความงามอันน่าพิศวงของสิ่งมีชีวิตนี้ ทั้งการเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลของร่างขนาดใหญ่ และหนวดที่พลิ้วไหวในกระแสน้ำ ภาพเหตุการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความตื่นตาตื่นใจ แต่ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมงกะพรุนยักษ์ชนิดนี้ ในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติของมัน อันดับที่ แปด ปลาเรโมราที่สับสน ในทะเลแดงแห่งอียิปต์ นักดำน้ำสองคนกำลังสำรวจแนวปะการังอยู่อย่างสงบ ท่ามกลางฝูงปลาสีสันสวยงาม จู่ๆก็มีปลาตัวหนึ่งว่ายเข้ามาหา มันคือปลาเรโมรา หรือที่รู้จักชื่อปลาเกาะ ซึ่งปกติจะอาศัยติดกับฉลามหรือปลาขนาดใหญ่ ปลาเรโมราตัวนี้ว่ายวนเวียนรอบนักดำน้ำคนหนึ่งอย่างสนใจใคร่รู้ มันพยายามเกาะติดร่างของเขาด้วยอวัยวะพิเศษที่มีลักษณะคล้ายถ้วยดูดบนหัวของมัน เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกเป็นวิดีโอและเผยแพร่ในปี สองพันสิบเจ็ด สร้างความฮือฮาในหมู่นักดำน้ำและนักชีววิทยาทางทะเล ปลาเรโมรามักจะเกาะติดกับฉลามหรือปลาขนาดใหญ่เพื่อกินเศษอาหารที่เหลือจากการล่าเหยื่อ แต่ปลาตัวนี้กลับสับสน และคิดว่านักดำน้ำเป็นฉลาม มันว่ายวนเวียนและจิกชุดดำน้ำไม่หยุด แม้นักดำน้ำจะพยายามว่ายหนี มันก็ยังคงไล่ตามไม่ลดละ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับนักดำน้ำ แต่ยังเผยให้เห็นถึงพฤติกรรมที่น่าสนใจของปลาเรโมรา นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลอย่างเอนริกซาลา เคยพบเห็นเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้มาก่อน ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ปลาเรโมราอาจมีความสามารถในการปรับตัวและหา host ใหม่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป นี่เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของการที่สิ่งมีชีวิตในทะเลสามารถปรับตัวและมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแปลกปลอมในถิ่นที่อยู่ของพวกมัน อันดับที่ เจ็ด ป่าใต้ทะเล ที่ชายฝั่งนอร์โฟกสหราชอาณาจักร นักดำน้ำดอนวอสมันกำลังดำน้ำสำรวจตามปกติ แต่แล้วกระแสน้ำแรงก็พัดเธอออกนอกเส้นทาง พาเธอไปยังพื้นที่ที่ไม่เคยสำรวจมาก่อน และที่นั่นเธอได้ค้นพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ป่าโอ๊กโบราณใต้ทะเลที่มีอายุถึง หนึ่งหมื่น ปี เมื่อดอนลอยตัวผ่านความมืด เธอเห็นโครงร่างของต้นไม้ขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นมา ไม่ใช่แค่ต้นเดียวหรือสองต้น แต่เป็นป่าทั้งป่าที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ตอไม้โอ๊กขนาดมหึมา ปกคลุมพื้นทะเลนับพันเอเคอร์ เป็นภาพที่ทั้งน่าตื่นตาตื่นใจและชวนให้ขนลุก ป่าใต้น้ำนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินดอกเกอร์แลนด์ แผ่นดินที่เชื่อมยุโรปกับเกาะอังกฤษเมื่อหมื่นปีก่อน ก่อนที่ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นและท่วมทั้งหมด การค้นพบนี้ได้เปิดเผยถึงภูมิประเทศโบราณที่สาบสูญไป และยังเป็นหน้าต่างบานสำคัญสู่อดีตอันไกลโพ้นอีกด้วย นักโบราณคดีใต้น้ำและนักธรณีวิทยาต่างตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งนี้ เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคหินกลางในภูมิภาคนี้ จากหลักฐานที่ชาวประมงเคยลากอวนขึ้นมาได้ เชื่อว่าด็อกเกอร์แลนด์เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ล่าสัตว์ เก็บของป่ายุคเมโซลิธิกเมื่อหนึ่งหมื่นปีก่อน ป่าแห่งนี้คงเคยเขียวชอุ่ม และเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด เป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์สำหรับมนุษย์ยุคนั้น แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ปลาหลากหลายชนิดว่ายวนเวียนระหว่างตอไม้โบราณ ปะการังและสาหร่ายทะเลเกาะอยู่ตามกิ่งก้านที่ผุพัง เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของโลก และความสามารถในการปรับตัวของธรรมชาติ การค้นพบของดอนวอสแมน ไม่เพียงแต่เปิดหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกกลืนหายไปใต้ท้องทะเล แต่ยังย้ำเตือนให้เรารู้ถึงความอ่อนไหวของชายฝั่ง และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และแม้แต่ผืนแผ่นดินที่แข็งแกร่ง ก็ยังอาจจมหายไปใต้ท้องทะเลได้ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยให้นักสำรวจรุ่นหลังได้ค้นพบและตีความถึงอดีตอันไกลโพ้น อันดับที่ หก การช่วยชีวิตปลาปักเป้ากระโดด ในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทาง YouTube โดยไคโบเลน เราได้เห็นภาพการกระทำอันกล้าหาญที่ทำให้ผู้ชมต้องลุ้นระทึกไปด้วย นักดำน้ำผู้กล้าหาญกำลังเผชิญหน้ากับปลาปักเป้ากระโดดที่ติดเบ็ดอยู่ใต้ท้องทะเล ปลาปักเป้ากระโดดเป็นญาติสนิทของปลาปักเป้า แต่มันอันตรายกว่ามาก นอกจากจะมีพิษร้ายแรงที่ชื่อเตโตรโดท็อกซิน ซึ่งมีฤทธิ์รุนแรงกว่าไซยาไนด์ถึง หนึ่งพันสองร้อย เท่าแล้ว มันยังมีหนามแหลมทั่วตัวที่จะยืดออกมาเมื่อรู้สึกถูกคุกคาม การสัมผัสปลาชนิดนี้ด้วยมือเปล่า จึงเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง แต่นักดำน้ำในคลิปนี้ไม่ย่อท้อต่ออันตราย เขาค่อยๆเข้าใกล้ปลาที่กำลังทุกข์ทรมานด้วยความระมัดระวัง พยายามไม่ให้มันตกใจและพองตัว มือของเขาสัมผัสกับผิวของปลาอย่างนุ่มนวล ขณะที่พยายามแกะเบ็ดออกจากปากของมัน การช่วยเหลือดำเนินไปอย่างตึงเครียด ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความเสี่ยง เพราะหากปลาตกใจและพองตัว หนามแหลมของมันอาจทิ่มแทงมือของนักดำน้ำได้ทุกเมื่อ แต่ด้วยความอดทนและความเชี่ยวชาญ นักดำน้ำค่อยๆ ดึงเบ็ดออกทีละนิด แม้ว่าในช่วงท้ายของการช่วยเหลือ ปลาจะเริ่มพองตัวด้วยความตกใจ แต่นักดำน้ำก็ไม่ยอมแพ้ เขารีบจับส่วนหัวของปลาไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงหนามแหลม และในที่สุดก็สามารถเอาเบ็ดออกจากปากปลาได้สำเร็จ ภาพการช่วยเหลือนี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของนักดำน้ำ แต่ยังสะท้อนถึงความเมตตาและความรับผิดชอบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตตัวเอง แต่เขาก็เลือกที่จะช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังทุกข์ทรมาน นี่คือตัวอย่างที่ดีของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ท้องทะเลและสิ่งมีชีวิตในนั้น อันดับที่ ห้า รังไข่เรืองแสง ในปี สองพันสิบเจ็ด นักดำน้ำคนหนึ่งได้พบกับสิ่งประหลาดนอกชายฝั่งออสเตรเลีย ขณะที่เขากำลังสำรวจความมืดมิดใต้ท้องทะเล จู่ๆก็มีแสงสว่างประหลาดปรากฏขึ้น เมื่อเขาว่ายเข้าไปใกล้ สิ่งที่เห็นทำให้เขาต้องตะลึง มันเป็นท่อโปร่งใสขนาดใหญ่ที่เรืองแสงได้ ภาพที่เห็นช่างดูเหมือนฉากในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ จากการคาดเดากันว่า อาจเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ หรือแม้กระทั่งยานอวกาศใต้น้ำ แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบ พวกเขาพบว่านี่คือรังไข่ของปลาหมึกเพชร สิ่งมีชีวิตที่แทบไม่เคยมีใครได้พบเห็น ภายในท่อเรืองแสงนี้เต็มไปด้วยไข่สีชมพู ที่ดูคล้ายไข่มุกเรียงรายเป็นสายยาว สร้างภาพที่สวยงามราวกับพวงมาลัยใต้ทะเล แต่สิ่งที่น่าพิศวงที่สุด คือการเรืองแสงของไข่เหล่านี้ แม้ว่าจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทำไมไข่ถึงเรืองแสงได้ แต่นักวิทยาศาสตร์สมมุติฐานว่า อาจเป็นนกลไกป้องกันตัว หรือวิธีการสื่อสารระหว่างตัวอ่อนในไข่ การค้นพบนี้ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจ และยังเปิดประตูสู่การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับปลาหมึกเพชร ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังคงมีความลึกลับอีกมาก จากการศึกษาตัวอ่อนที่ฟักออกมาจากไข่เหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าลูกปลาหมึกเพชรมีเซลล์สร้างสีทั้งสีแดงและสีเหลือง ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการเรืองแสงของพวกมัน การค้นพบรังไข่เรืองแสงนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า โลกใต้ท้องทะเลยังมีความมหัศจรรย์อีกมากมาย รอให้เราค้นพบ และยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการอนุรักษ์ท้องทะเล และการสำรวจวิจัยต่อไป เพราะใครจะรู้ว่าความลับใดกำลังซ่อนอยู่ในความมืดมิดใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ อันดับที่ สี่ ฉลามวาฬติดอวน บนเกาะลาไนอี ในฮาวาย เหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่าประทับใจได้เกิดขึ้น เมื่อครอบครัวนักดำน้ำแบบฟรีไดวิ่งชาวฮาวายได้พบกับฉลามวาฬเพศเมียตัวใหญ่ที่กำลังตกอยู่ในอันตราย สัตว์ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกตัวนี้กำลังติดอยู่ในเชือกอวนหนัก ซึ่งบาดลึกเข้าไปในครีบอก และทิ้งรอยแผลไว้บนหลังของมัน ฉลามวาฬเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ การช่วยเหลือพวกมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเล แต่การเข้าใกล้สัตว์ขนาดยักษ์เช่นนี้ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง แม้ว่าฉลามวาฬจะกินแพลงก์ต้นเป็นอาหารหลัก แต่ด้วยขนาดและพละกำลังมหาศาล มันสามารถทำอันตรายคนได้โดยไม่ตั้งใจ แต่พ่อของครอบครัวนักดำน้ำไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือ เขาดำน้ำลงไปลึกถึง สิบแปด เมตร ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ละครั้งใช้เวลาเพียง สอง นาที ซึ่งเป็นขีดจำกัดของการดำน้ำแบบไม่ใช้ถังอากาศ ด้วยความอดทนและความกล้าหาญ เขาค่อยๆตัดเชือกที่พันรอบตัวฉลามวาฬ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ฉลามวาฬตัวนี้แสดงท่าทีสงบนิ่งตลอดการช่วยเหลือ ซึ่งผิดธรรมชาติของพวกมันที่มักจะว่ายหนีเมื่อถูกสัมผัส ราวกับว่ามันรู้ว่ากำลังได้รับความช่วยเหลือ นักดำน้ำใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงในการตัดเชือกทั้งหมด จนในที่สุด ฉลามวาฬก็เป็นอิสระ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและเมตตาของมนุษย์ แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของปัญหาขยะในทะเล ที่คุกคามสิ่งมีชีวิตทางทะเล การช่วยเหลือครั้งนี้อาจเป็นเพียงหยดน้ำในมหาสมุทร แต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการที่มนุษย์สามารถมีส่วนร่วมในการปกป้อง และอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในท้องทะเล แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตของตนเองก็ตาม อันดับที่ สาม วาฬหลังค่อมกับนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล นานเฮาเซอร์ นักชีววิทยาทางทะเลผู้มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบแปด ปีในการดำน้ำกับวาฬ เคยคิดว่าเธอรู้จักพฤติกรรมของวาฬหลังค่อมเป็นอย่างดี จนกระทั่งเหตุการณ์ในปี สองพันสิบแปด ได้พลิกความเข้าใจของเธอโดยสิ้นเชิง ขณะที่เธอกำลังดำน้ำกับทีมงานบริเวณหมู่เกาะคุก วาฬหลังค่อมขนาดมหึมาตัวหนึ่งว่ายเข้ามาหาเธอ แต่แทนที่จะเป็นการเข้าใกล้อย่างสงบ วาฬตัวนี้กลับแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาด มันพยายามดันตัวเธอขึ้นบนหัวของมัน และคอยเอาครีบปกป้องเธอไว้ เป็นเวลากว่า สิบ นาทีที่นานเฮาเซอร์ต้องพยายามรักษาสติและความสงบ แม้ว่าการเคลื่อนไหวของวาฬจะไม่รุนแรง แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเธอมหาศาล ทุกการกระทำของมันล้วนเป็นอันตรายต่อชีวิตของเธอทั้งสิ้น ในช่วงหนึ่ง วาฬถึงกับยกตัวเธอขึ้นเหนือผิวน้ำ เมื่อกลับขึ้นเรือ นานเฮาเซอร์ถึงได้ตระหนักว่า สถานการณ์นั้นซับซ้อนกว่าที่คิด ไม่ไกลจากจุดที่วาฬตัวนั้นพาเธอไป ฉลามเสือขนาด สี่จุดหก เมตรกำลังว่ายวนอยู่ และยังมีวาฬหลังค่อมอีกตัว ที่คอยตีน้ำไล่ฉลามอยู่ด้วย นักวิทยาศาสตร์เคยบันทึกพฤติกรรมของวาฬหลังค่อม ที่ปกป้องแมวน้ำและลูกวาฬสายพันธุ์อื่นจากวาฬเพชฌฆาตมาก่อน แต่หากนี่เป็นพฤติกรรมในลักษณะเดียวกัน ก็จะเป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกว่าวาฬยักษ์เหล่านี้ปกป้องมนุษย์จากอันตราย เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรามองวาฬหลังค่อมในมุมมองใหม่ แต่ยังเปิดประเด็นคำถามมากมายเกี่ยวกับความฉลาด และความสามารถในการตัดสินใจของสัตว์เหล่านี้ มันแสดงให้เห็นว่าโลกใต้ท้องทะเลยังมีความลับอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ และยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการศึกษาและอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร อันดับที่สอง สิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่กว่าไดโนเสาร์ ลึกลงไปใต้ท้องทะเล มีสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง รอคอยการค้นพบ หนึ่งในนั้นคือฉลามหกเหงือก จมูกทู่ สัตว์โบราณที่ว่ายน้ำในมหาสมุทรมาก่อนที่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่จะถือกำเนิดเสียอีก ด้วยอายุกว่า สองร้อย ล้านปี พวกมันอาจเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นั่นคือยุคเพอร์เมียนไทรแอสซิก ซึ่งสิ่งมีชีวิตในทะเลรอดชีวิตเพียง สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ฉลามหกเหงือกจมูกทู่นี้ได้เห็นการวิวัฒนาการและการสูญพันธุ์ของเมกะโลดอน ฉลามยักษ์ที่เคยครองท้องทะเลในอดีต แต่พวกมันยังคงอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบัน นักวิจัยต่างใฝ่ฝันที่จะได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตโบราณนี้ แต่ถิ่นที่อยู่อาศัยในทะเลลึกของพวกมันทำให้การศึกษาเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง ในปี สองพันสิบเก้า ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ด้วยการส่งยานสำรวจใต้น้ำลงไปในบริเวณหมู่เกาะบาฮามาส และแล้วโชคก็เข้าข้างพวกเขา เมื่อยานสำรวจดำลงไปถึงความลึก เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร ฉลามหกเหงือกจมูกทู่ขนาดมหึมา ก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นฉลามเพศเมีย ยาว สี่จุดเก้า เมตร ดวงตาสีฟ้าขนาดใหญ่ของมัน จ้องมองนักวิจัยอย่างสนใจใคร่รู้ มันว่ายวนรอบยานสำรวจ และแตะจมูกกับยานอย่างนุ่มนวล ภาพที่เห็นทำให้ทีมวิจัยตื่นเต้นจนแทบลืมหายใจ แต่แล้วความสงบก็ถูกทำลายลง เมื่อฉลามพุ่งเข้าใส่เหยื่อที่นักวิจัยวางไว้นอกยานสำรวจ พลังมหาศาลของมันทำให้ยานสั่นสะเทือนจนคนในยานตกใจ แม้จะน่ากลัว แต่นี่คือโอกาสอันดีที่จะได้เห็นพฤติกรรมการล่าเหยื่อของสัตว์โบราณชนิดนี้ อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่ฉลามตัวเมียนี้ว่ายใกล้เกินไปทำให้ทีมวิจัยไม่สามารถติดเครื่องติดตามได้ แต่โชคยังเข้าข้างพวกเขา เพราะในคืนเดียวกันนั่นเอง พวกเขาได้พบกับฉลามหกเหงือกจมูกทู่ตัวผู้อีกตัว และสามารถยิงเครื่องติดตามใส่มันได้สำเร็จ มาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการติดเครื่องติดตามสัตว์จากยานสำรวจใต้น้ำ การค้นพบและการศึกษาฉลามหกเหงือกจมูกทู่นี้ ไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลล้ำค่าเกี่ยวกับชีวิตของสัตว์โบราณชนิดนี้ แต่ยังเปิดประตูสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในทะเล ตลอด สองร้อย ล้านปีที่ผ่านมา มันเตือนเราว่า โลกใต้ท้องทะเลนั้น ยังมีความลับที่รอให้เราค้นพบอีกมาก และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในการรักษาประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตเหล่านี้ไว้ อันดับที่หนึ่ง แม่น้ำแห่งพิษใต้สมุทร ในคาบสมุทรยูคาตัน ประเทศเม็กซิโก สถานที่ลึกลับที่เรียกว่าเซโนเตแองเจลิตา จากมุมมองเบื้องบน มันดูเหมือนจะเป็นบ่อน้ำจืดทั่วๆไป แต่เมื่อนักดำน้ำกล้าหาญดำลึกลงไปประมาณ สามสิบ เมตร พวกเขาจะได้พบกับภาพที่น่าตื่นตะลึง นั่นคือรอบๆแม่น้ำแห่งนี้ มีหมอกลอยอยู่ สร้างภาพที่ชวนขนลุกราวกับฉากในภาพยนตร์สยองขวัญ หมอกนี้หนาอย่างน้อย สาม เมตร และไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เคยพบเห็นกันได้ทั่วไป แต่มันคือแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตหากสูดดมเข้าไป นักดำน้ำที่กล้าว่ายเข้าไปในหมอกนี้ มักจะเกิดอาการตื่นตระหนกอย่างรุนแรง เพราะความหนาของหมอกทำให้การมองเห็นเป็นไปได้ยาก ทำให้สูญเสียทิศทาง และความรู้สึกถึงตำแหน่งของตัวเองในน้ำ นึกภาพว่าคุณกำลังลอยอยู่ในความว่างเปล่า ไม่รู้ว่าทิศไหนคือบนหรือล่าง ซ้ายหรือขวา และรอบตัวคุณเต็มไปด้วยสารพิษที่อาจฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ แต่อะไรทำให้เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้ คำตอบอยู่ที่การเรียกว่าฮาโลไคลเซโนเต มีทั้งน้ำทะเลและน้ำจืด เมื่อน้ำสองชนิดนี้มาเจอกัน พวกมันไม่สามารถผสมกันได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องจากความหนาแน่นที่แตกต่างกัน ส่วนที่ผสมกันได้บ้าง จะกลายเป็นแม่น้ำฮาโลไคลซึ่งเป็นกระแสน้ำกร่อยที่อยู่ใต้น้ำจืดแต่อยู่เหนือน้ำเค็ม แม่น้ำนี้หนาพอที่จะกักเศษซากพืชไม่ให้จมพานลงไป การย่อยสลายของซากพืชเหล่านี้ ผลิตก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งลอยอยู่กับกระแสน้ำ สร้างภาพที่น่าขนลุกของแม่น้ำที่ถูกห่อหุ้มด้วยพิษ การค้นพบนี้ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก และยังให้ข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับระบบนิเวศที่ซับซ้อน และกระบวนการทางธรณีวิทยาใต้พื้นผิวโลกอีกด้วย นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า แม้แต่ในสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นพิษ และไม่เอื้อต่อการมีชีวิต ธรรมชาติก็ยังสามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ